เด็นก็คืออาชีพอิสระเนี่ยไม่ใช่แค่ว่ารายได้ต่อเดือนเข้ามาเท่าไหร่แต่ก็ต้องดูว่าลักษณะรายได้ของเรามาจากธุรกิจประเภทไหนด้วยใช่ไหมครับพี่เมย์ครับที่อาชีพอิสระควรจะต้องเตรียมตัวคืออะไรครับถ้าจะกู้ซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง
ใช่
อ่า
มันไม่มีสูตรตายตัวแน่นอนเลยว่าเอ๊ะอาชีพนี้เราดู 6 เดือนนะ อาชีพนี้เราดู 12 เดือน หลักๆ เราดู character ของลูกค้าเป็นหลักก่อน อย่างยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าลูกค้าทำสวนทุเรียนง่ายๆทุเรียนเนี่ยไม่ได้ขายได้ทั้งปี
อ่าครับผม
ถูกไหมคะ
อ่าเห็นภาพเลยครับ
ใช่ จะขายได้แค่ 3 เดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะดูรายได้เขาเฉพาะในช่วงที่เขาอะสามารถขายได้ แต่เราจะเอามาเฉลี่ยเป็น 12 เดือนนึกออกไหมคะ
อืม
เพราะว่าปีหนึ่งอะเขาอาจจะขายได้แค่ในช่วงเดียว
อือฮึ สมมุติของเพื่อนผมเนี่ยเป็นเจ้าของสวนทุเรียน
อ่า
ปีล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเขาขายทุเรียนเนี่ยทั้งฤดูกาลเขาอะได้ประมาณสัก10 ล้านบาท10 ล้านบาทเนี่ยเราเอา10 ล้านมาหารเลยไหมหรือว่าต้องหักต้นทุนค่าใช้จ่ายค่าปุ๋ยค่ากินอยู่อะไรพวกนี้ด้วยไหมฮะ
อ่า
อย่าลืมกด Subscribe สวัสดีครับมาพบกับผมมินกับช่องสถาปนิกบ้านๆนะครับเรามาร่วมกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับช่องสถาปนิกบ้านๆนะครับแล้ววันนี้ครับมาในธีมวันจันทร์ในธีมใหม่ของเรานะครับเราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญในแต่ละแขนงนะครับซึ่งเป็นธีมวันจันทร์เนี่ยครับเราจะพาทุกคนไปเข้าแบงก์กันอันดับแรกครับเดี๋ยวไปเจอเลยครับแขกรับเชิญคนแรกครับคุณวิน Guru Living ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวิน Guru Living ครับ
และอีกคนหนึ่งครับคุณเมย์ครับแนะนำตัวหน่อยครับสาวสวย
สวัสดีค่ะ เมย์แบงก์กันเองค่ะ
นะฮะแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กัน3คนนะครับเดี๋ยวมาดูเลยครับใครมีปัญหาเรื่องสินเชื่อธุรกรรมการเงินนะฮะที่เกี่ยวกับบ้านนะครับอสังหาริมทรัพย์นะครับเดี๋ยวมาคุยกันในวันนี้เลยและอย่าลืมครับก่อนไปดูคอนเทนต์ครับคนละ1ไลค์1แชร์1เมนต์ครับเป็นกำลังใจให้เรา3คนด้วยครับและมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคน อ่ะ
เอาละ
เป็นไงบ้างครับวิน
ก็โอเคดีครับสบายดีฮะสบายดี
โอเควันนี้ชวนมาทำคอนเทนต์แบบนี้เนาะเราก็จะหยิบยกเอาคำถามนะจากเพจ Guru Living ก็คือ Guru Living เนี่ยวินเนี่ยมียอด Subscribe อยู่ใน
อืม ครับ
YouTube เนี่ยตอนนี้เท่าไหร่แล้วฮะ
ตอนนี้136,000หรือ37,000เนี่ยแหละครับประมาณ130,000แล้วกันฮะ
ประมาณ130,000แล้วยังไงก็ไปช่วยเพิ่มยอด Subscribe ให้วินกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามนะครับไปถามวินได้เลยวินเนี่ยครับจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสินเชื่อของอสังหาแล้วก็จะรีวิวพวกสินเชื่อต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวินก็จะมีคำถามเยอะแยะเลยนะครับที่จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆในเพจสถาปนิกบ้านๆเนี่ยได้รู้กันนะครับและยังไงนะฮะเราก็พอเรามีคำถามปุ๊บเนี่ยเราก็จะให้เมย์นะครับพี่เมย์เนี่ยครับมาช่วยตอบคำถามเหล่านี้ให้นะครับในมุมมองของธนาคารนะครับ
อ่าครับผม ครับ ใช่ครับ อ่าฮะ อือฮึ ครับ
ค่ะ
โอเคงั้นไปถึงคำถามแรกกันเลยครับที่วินเตรียมมานะครับ
โอเคครับ เรื่องแรกสุดเลยละกันนะครับเอาเป็นหัวข้อหลักเลยละกันที่ผมจะได้รับคำถามมาเยอะมากในหลังไมค์นะครับคำถามเนี่ยจะเป็นประมาณว่าการกู้ซื้อบ้านของอาชีพอิสระหรือกลุ่มพวกผู้ประกอบการหรือคนที่ไม่ได้มีสลิปเงินเดือนนะครับอันนี้ปัญหาจะเยอะมากเพราะว่าก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าจะต้องมี process การเตรียมตัวอะไรที่เยอะกว่ามี period ในการรอคอยที่นานกว่ากลุ่มพวกมนุษย์เงินเดือนนะครับดังนั้นเนี่ยใน session แรกเนี่ยผมก็เลยพยายามรวบรวมนะคำถามเกี่ยวกับการกู้ซื้อบ้านนะครับสำหรับอาชีพอิสระมาคุยกับทางคุณเมย์นะครับก็ฟังจากปากคุณเมย์เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพอิสระเนี่ยต้องมีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะครับเอาคำถามแรกก่อนเลยนะครับคุณเมย์ครับคำถามแรกนะครับก็คือเอา
ค่ะ
basic ก่อนเลยฮะว่าถ้าเราเนี่ยไม่ได้มีสลิปเงินเดือนนะครับเราเป็นคนทำอาชีพอิสระเป็นฟรีแลนซ์ค้าขายอย่างเงี้ยครับถ้าอยากจะกู้ซื้อบ้านสักหลังหนึ่งอะครับมีวิธีการเตรียมตัวอะไรบ้างที่ทางคุณเมย์แนะนำอะครับ
อืม อันดับแรกนะคะก็ด้วยความที่เราอะค่ะเป็นอาชีพอิสระถูกไหมคะมันจะต่างกันกับตรงมนุษย์เงินเดือนคือตรงที่ว่าถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเขาอะจะมีแหล่งที่มาของรายได้ที่ชัดเจนแน่นอนในแต่ละเดือนเลยว่าค่าแรงต่อเดือนเท่าไรนู่นนี่นั่นค่าที่พักโอทีค่าข้าวเขาจะใส่ไว้ในสลิปเงินเดือนแล้วก็มียอดเข้าบัญชีตรงตามกับสลิปอันเนี้ยคือยืนยันได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้เอกสารอะไรยืนยันสามารถรับรองได้เลยว่าเขามีรายได้แบบเนี้ยทุกเดือน
ครับ
แต่กลับกันก็คือในทางที่ในกรณีที่เราเป็นฟรีแลนซ์หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้า
ครับ ครับ
ธนาคารน่ะจะค่อนข้างเช็กรายได้ของทางลูกค้าที่เป็นแบบอาชีพอิสระแบบเนี้ยได้ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นจะถามว่ากู้ได้ไหมก็สามารถกู้ได้ที่จะต้องทำก็คือเราจะต้องมีเอกสารที่จะสามารถ
อือฮึ
refer ได้ว่ารายได้ของเราเนี่ยในแต่ละเดือนน่ะได้รับประมาณเท่าไรแน่นอนค่ะว่ามันไม่เท่ากันทุกเดือนหรอกบางเดือนได้มากบางเดือนได้น้อยแต่ธนาคารน่ะค่ะเขาก็จะใช้วิธีการเฉลี่ยรายได้ของลูกค้าที่รับมาในแต่ละเดือนเนี่ยค่ะประมาณ6เดือนถึง12เดือนถามว่าอาชีพไหนใช้6เดือนอาชีพไหนใช้12เดือนอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าเราไม่สามารถแบบกำหนดได้เราต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่มีสูตรตายตัวแน่นอนเลยว่าเอ๊ะอาชีพนี้เราดู6เดือนนะอาชีพนี้เราดู12เดือนหลักๆเราดู
อ่าฮะ อ่า
character ของลูกค้าเป็นหลักก่อนนะคะว่า character ของลูกค้าเนี่ย
อ่าครับ
รายได้ที่เข้ามาเข้ามาแบบไหน อย่างยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าลูกค้าทำสวนทุเรียนง่ายๆทุเรียนเนี่ยไม่ได้ขายได้ทั้งปีถูกไหมคะ
อ่าครับผม อ่าเห็นภาพเลยครับ
ใช่จะขายได้แค่ 3เดือนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะดูรายได้เขาเฉพาะในช่วงที่เขาอะสามารถขายได้แต่เราจะเอามาเฉลี่ยเป็น12เดือนนึกออกไหมคะเพราะว่าปีหนึ่งอะเขาอาจจะขายได้แค่ในช่วงเดียวเขาอาจจะมีรายได้แค่ในช่วง
อืม อือฮึ อือฮึ
ช่วงที่ทุเรียนออกประมาณมีนาเมษาประมาณนี้ไหมกุมภามีนาเมษาอะไรช่วงนี้ไหมช่วงฤดูร้อนถูกไหมคะ แต่หลังจากนั้นไปฤดูฝนอีก 6เดือนเนี่ยเขาอาจจะไม่มีรายได้เข้ามาเลยจากการขายทุเรียนก็ได้จะเอาราย
อือฮึ
อื
ได้ที่เขารับทั้งหมดน่ะในช่วง3เดือน
ม
อืม
เนี้ยมาหาร12คิดเป็นรายได้ต่อเดือนแบบเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอย่างทุเรียนเราก็ไม่สามารถดูแค่6เดือนได้
ยกตัวอย่างนิดหนึ่งครับสมมุติของเพื่อนผมเนี่ยเป็นเจ้าของสวนทุเรียน
อืม อา
ปีล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเขาขายทุเรียนเนี่ยทั้งฤดูกาลเขาอะได้ประมาณสัก10ล้านบาท
อืม
10ล้านบาทเนี่ยเราเอา10ล้านมาหารเลยไหมหรือว่าต้องหักต้นทุนค่าใช้จ่ายค่าปุ๋ยค่า กินอยู่อะไรพวกนี้ด้วยไหมครับ
ความจริงมันจะมีวิธีการคำนวณนะคะประมาณ2อย่าง อย่างแรกเลยก็คือคิดแบบเป็นรายได้
อือฮึ อืม
รับแบบรวมๆแล้วก็คิดกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์เอา เช่น ลูกค้ามียอดขายต่อปีอยู่ที่10ล้านเฉลี่ยต่อเดือนเดือนละ1ล้านบาทเราหาร12 ก่อนนะคะ12เดือนเฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ประมาณเดือนละ1ล้านบาทอาจจะคิดกำไรให้ลูกค้าแค่ประมาณ10-15%จะอาจจะคิดเป็นรายได้ให้อยู่ที่ประมาณ100,000ถึง150,000บาทต่อเดือนแบบเนี้ยค่ะอืม
อืม อืมก็คือถ้ายอดขายตอนนั้น น้อยก็หารเฉลี่ยลดลงมา
หารเฉลี่ยเป็นต่อเดือนก่อนแล้วก็คิดเป็นกำไรประมาณนี้กำไรขั้นต้นอย่างที่บอก
อืม
ก็คือข้อแรกเลยครับประเด็นก็คืออาชีพอิสระเนี่ยไม่ใช่แค่ว่ารายได้ต่อเดือนเข้ามาเท่าไหร่แต่ก็ต้องดูว่าลักษณะรายได้ของเรามาจากธุรกิจประเภทไหนด้วยใช่ไหมครับพี่เมย์ครับหมายถึงว่าถ้าบางอาชีพที่เงินเข้ามาเป็น
ใช่ๆๆคือ ใช่
seasonal ไม่ได้เข้ามาแบบเป็นประจำกันเนี้ยก็จะอาจจะมีการเอาแค่ช่วง season นั้นแล้วมาถัวเฉลี่ยตามที่ทางคุณเมย์บอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราจะหารเฉลี่ยเป็นเดือนนะคะแต่อีกปีหนึ่งมีรายได้ครั้งเดียวแต่ก็ต้องมาหารเฉลี่ย12แบบเนี้ยค่ะ12เดือนแล้วคิดออกมาเป็นรายได้ต่อเดือนของลูกค้า
อ่า อืม ค่อนข้างแตกต่างเรื่องแรกก็ต้องมาเซตก่อนว่า1เราทำฟรีแลนซ์หรืออาชีพอิสระประเภทไหนนะครับรายได้ของเราเข้ามาแบบเป็นประจำสม่ำเสมอไหมหรือเป็นแบบ
ถูก
seasonal ไหมนะครับอันนี้เป็นเรื่องแรกเรื่องต่อมาครับที่อาชีพอิสระควรจะต้องเตรียมตัวคืออะไรครับถ้าจะกู้ซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง
ใช่ ใช่ อาชีพอิสระที่ต้องเตรียมตัวคือ1นะคะสมมุติว่าเราแจ้งกับทางธนาคารว่าเรามีรายได้เยอะมากเลยรายได้ต่อเดือนเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะความจริงต้องบอกก่อนว่าแต่ละธนาคารเนี่ยไม่เหมือนกันมันจะดูในส่วนของประวัติการออมเงินของลูกค้าเป็นหลักนะคะคือลูกค้าอาจจะไม่ต้องมีประวัติเครดิตบูโรเลยก็ได้
อ่า แต่ละแบงก์เนี่ยก็จะมีหลักเกณฑ์การพิจารณาต่างกันออกไปนะแต่ว่าก็ย้ำตรงนี้ว่าเงินออมสำหรับอาชีพอิสระก็ควรจะติดบัญชีไว้ให้เขาดูบ้างนะครับไม่ใช่มีเท่าไหร่ถอนออกไปหมดเลยแบบนี้มันก็จะดูแบบความน่าเชื่อถือลดลงนะครับ
อืม
ใช่
สมมุติว่าผมเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงอย่างเงี้ยครับหรือว่าขายตลาดนัดอย่างเงี้ยครับ
อ่า
มันจะต้องทำยังไงครับ
ค่ะ